สวัสดีครับ นี่อยู่กับผมปุ้ย ชาแนล มาดูรถเกี่ยวข้าว ข้าวล่มมาก อุ้ยแดด ตอนนี้กำลังเกี่ยวอยู่ เพราะว่าแดดร้อนมาก เดี๋ยวออกไปข้างนอก แดดร้อน นี่ฮะก็สิบโมงสิบโมงแดดปานเที่ยง ลงรถเกี่ยวข้าว ข้าวล่ม เกี่ยวมาเรื่อยๆ อือหือ ขี้โพน <laughs> โหดพ่อขี้โพน เขาตายแล้ว
เดี๋ยวไปนี่ได้
มาลงมาจุดคุด มาเร็วมาดูใกล้ๆมา มา
เดี๋ยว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 ผมมันมาข้างตามเดี๋ยว
มามาดูรถเกี่ยวข้าวมา มา เฮ้ยหันหน้าหากล้องเร็ว เฮ้ย เจนคุด
มันแบบมาทางออกแค่ตรงนี้มันมาทางเนี่ยมันก็คุณหลายเนาะ
เก็บอะไรอ่ะ เก็บอะไร เก็บได้ เก็บอะไร ดูรถเกี่ยวข้าวเหรอ ฮะ ดูรถเกี่ยวข้าวเหรอ เมื่อกี้นี่ลมพัดขี้ฝุ่นมาเต็มหมดเลย ลมแห้ง แดดแต่ใครแต่มีลมเขาก็มีลมเลยไว้ฮ้อน หน้าหน่อยๆล็อกหนึ่งสามเจ้า หน้าวันนี้มีสามเจ้ามีสามล็อก พาทุกคนมาบังรถเกี่ยวข้าว ที่คุณมาเต็มเลย เบิ่งข้าวไหลลง ข้าวไหลลง ข้าวมันล่ม ใครแต่บ่มีน้ำ บ่มีน้ำมันคือสิเกี่ยวยากข้าวล่ม เบิ่งข้าวออก คือว่าลายได้อยู่ คือว่าลายอยู่ อาที่ฝุ่นมาก ที่ฝุ่น ลมแห้ง เกี่ยวใกล้ๆเฮือนเลย ข่าวตีนบ้าน ล็อกนี้เจ้าหนึ่ง อีกล็อกนั้นเจ้าหนึ่งอีกล็อกนั้นเจ้าหนึ่ง มีสามล็อกสามเจ้าอยู่นี่ ล็อกนี้สิแล้วล่ะ เอาถ้าเบิ่งว่าสิได้หลายปานใด อ่าขี้ฝุ่น เจ้านี่สิแล้วล่ะ เหลือหน่อยเดียวนี่เรามาถ้าเบิ่งว่าสิได้หลายปานใด เจ้านี้แล้วก็ต่อเจ้าหนึ่ง เจ้านี้แล้วก็ต่อเจ้านะ มีสามเจ้าแน่นอนเลย เจ้านี้เหลือหน่อยหนึ่งมาถ้าเบิ่งว่าสิได้หลายปานใดเลย เทลงรถนี่เลย เทใส่ดากรถนี่เลย เทลงแล้ว ว่าว่าสิหลายปานใด สิเต็มดากกระบะบ่ แม่งรถดังแฮง เต็มบ่เต็มรถ เกี่ยวแล้วเหรอเมื่อกี้นี่ เทใส่รถไปขายเหรอ อันนี้เจ้าใหม่ อันนี้ล็อกที่สอง บ่ได้อยากไปใกล้รถแล้วแดดร้อน ยืนอยู่ข้างนอกอยู่ห่ม ยืนอยู่ห่มแดดร้อนแห้ง มันคายมาแล้วเนี่ย เจ้านี่นายสิได้หลาย เพราะเจ้านี่มันยาว ฮอดถนน พระเจ้าเมื่อกี้เนี่ยมีบ้านบางนี่ถมเฮ็ดบ้านน่ะ เจ้านี่บ่ได้ถมยาวฮอดถนนพุ่นยาวคนนั่งยืนอยู่ คนเดินอยู่ ตั้งแต่พี่ ตั้งแต่ถนนฝั่งนี้ เจ้านี้น่าจะได้หลาย น่าสิหลายกว่าเจ้าเมื่อกี้นี่อยู่ เจ้านี้เข้าออกหลายเลย คนเขาไหล ไม่อยากไปใกล้รถที่ฝุ่นหลายแห้ง แดดฮ้อนก็ฮ้อน ยืนถ่ายในห่ม คันคายไปแล้ว แดดฮ้อนแห้ง คนเกี่ยวข้าวเขาบ่ใส่หมวก คนขับรถเกี่ยว เขาเกี่ยวได้จังใดเขาบ่ฮ้อนบ่ เบิ่ง เราบ่ใส่หมวก แดดก็แดดโอ้ทนแห้งเรา แดดฮ้อนปานนี้เราบ่ใส่หมวกเกี่ยว เราบ่ได้ไปเบิ่งใกล้ มันแดดฮ้อน ยืนถ่ายในห่ม แดดฮ้อนแห้ง เจ้านี้น่าจะได้หลายอยู่ และเจ้านี่แหละก็ เจ้าสุดท้ายลงมา อยู่ข้างหน้า แดดแค่จะล่ม เอาบ่ล่มหรือว่าฮ้อน เธอแตกเธอแต้นน่ะ ตอนนี้เกี่ยวใกล้สิแล้วล่ะมาตาเบิ่งเจ้านี่สิได้หลายปานใด น่าสิเต็มดากรถนะเจ้านี่ เต็มกระบะอยู่เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี่บ่เต็มฉันได้ครึ่งกระบะ ตาเบิ่งเจ้านี่สิได้หลายปานใด เจ้านี่แล้วเหรอ สิมาเทข้าวเหรอถ้าเบิ่งสิได้หลายปานหรือน้อย แต่รถ ใส่ยังบ่มาอยู่ แต่ขายข้าวยังบ่ทันมาอยู่รถมาคันที่ใส่ข้าว ทางนี้เกี่ยวแล้วล่ะทางในยังบ่มาอยู่ มาเทข้าวต้องรอรถก่อนรถยังบ่มา แล้วถ้าเบิ่งตอนเทข้าวเลยสิได้หลายหรือน้อย รถมาพอดี เกือบบ่ทันพอดีเลย เอาถ้าเบิ่ง เนี่ยน่าจะได้หลาย คันนี้เท่แล้ว
เออหลายไปไหน
เออ คันนี้น่าจะได้หลายกว่า ตาตา อันนี้เต็ม ไปขายแล้ว แดดแห้งถ่ายต่อไปไว้ล่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำเด้อ แดดห้อง ขอลาไปก่อน